สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเรื่องเล่าสุดสยองกันอีกครั้ง ในวันนี้จะนำเสนอเรื่อง ประวัติผีนางตานี ผีนางตานีเป็นผีผู้หญิงของไทยอีกประเภทหนึ่ง คล้ายกับผีตะเคียน แต่ผีตานีจะสิงอยู่ในต้นกล้วยตานี ผีตานีนั้นได้ชื่อว่าเป็นผีผู้หญิงที่มีความสวยงดงาม ผมยาว นุ่งผ้าสบายสีเขียวอ่อน นุ่งโจงกระเบนสีเขียวอ่อน กลิ่นกายจะหอมคล้ายกับดอกกล้วย แต่ไม่ใช่ในต้นตานีจะมีผีตานีสิงอยู่ทุกต้น ซึ่งผีตานีนั้นมักจะชอบหลอกล่อผู้ชายเอาไปเป็นสามี ผีตานีนั้นยังขึ้นชื่อเรื่องของความหึงหวงที่รุนแรง หากชายหนุ่มคนใดเคยมีอะไรกับผีตานีแล้ว ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น ผีนางตานีจะตามไปหักคอชายหนุ่มคนนั้นทันที ต้นกล้วยตานีจึงเป็นข้อห้ามไม่ให้ปลูกในบ้านเด็ดขาด หรือหากว่ามีการเกิดของต้นกล้วยตานีในบริเวณบ้าน เมื่อต้นกล้วยตานีถึงคราวออกปี ก็จะมีพิธีพลีพรายตานี ซึ่งเครื่องพลีจะประกอบไปด้วย หัวหมู เครื่องบายสี อาหารคาวหวาน ขนมต้มแดง ขนมต้มขาว ข้าวตอกดอกไม้ ธูปเทียน น้ำหอม แป้งแก่นจันทร์ มีการนำแหวนและสร้อยทองคำไปคล้องที่ปีกล้วย เพื่อเป็นเครื่องประดับให้กับนางตานี และผ้าแพรต่างๆ นำเอาไปพันรอบต้นกล้วยตานี พร้อมกับกราบไหว้ ขอให้ผีนางตานีช่วย ปกปักรักษาสมาชิกทุกคนในบ้าน ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีลาภมหาศาล บางแห่งอาจจะมีการนำพระสงฆ์หรือหมอผี มาทำพิธีร่วมด้วย เชื่อกันว่าปลีกล้วยตานีที่มีผีนางตานีสิงสถิตอยู่นั้น มีฤทธิ์ทางเมตตามหานิยม วิธีใช้ก็เพียงนำเอาปลีกล้วยมาตากแดดให้แห้ง แล้วบดให้เป็นผง นำไปใช้ผสมเป็นแป้งผัดหน้า หรือผสมในสีผึ้ง ทาริมฝีปากดีนักแล และเมื่อทำพิธีพลีพรายตานี แล้วต้นกล้วยเกิดมีปลีออกมาที่กลางต้น ก็จะถือว่ามีผีตานีสิงสถิตอยู่อย่างแน่นอน หากหนุ่มโสดที่นิยมการเล่นไสยศาสตร์ ก็จะเข้าไปทำพิธีเซ่นไหว้ แล้วจะไปที่ต้นกล้วยตานีในเวลากลางคืนทุกคืน พอไปถึงก็จะทำการเกี้ยวพรายนางตานี ทุกคืนจนกว่านางตานีจะใจอ่อน และเห็นอกเห็นใจ จากนั้นจะเอามีดแอนโคนกล้วยออก มาก้อนหนู พร้อมกับแกะสลักเป็นรูปผู้หญิง เมื่อนำกลับมาบ้าน ก็ให้ทำการเซ่นไหว้ทุกเช้าเย็น ทำอย่างนี้ทุกวัน พรายนางตานีจะปรากฏออกมาให้เห็นในความฝัน พร้อมกับยอมเป็นเมียของชายหนุ่มผู้นั้น เมื่อชายหนุ่มได้นางตานีเป็นเมียแล้ว จะไม่สามารถมีผู้หญิงคนอื่นได้ แต่หากอยากจะมีเมียจริง ต้องทำการขออนุญาตจากผีนางตานีเสียก่อน ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายการในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แด่ผู้ทำคลิปด้วยนะคะ